ฮัลโหลทุกคน เชอรี่เยอะมากเลย ช่วงนี้หน้าร้อนเชอรี่เยอะมาก พ่อบ้านไปซื้อเชอรี่มาให้เห็น เห็นเขาขายอยู่ข้างทางว่างั้น เขาขายอยู่ข้างทางนี่หมดนี่ห้าสิบบาทเลยนะที่รัก ฉันก็เหมามาหมดเลย อือหือ แล้วจะกินหมดไหมเนี่ย เธอกินหมดอยู่แล้ว เธอกินหมดอยู่แล้ว เพราะว่าเธอตัวใหญ่ อืม หลอกด่ากูอีกแล้ว อือหือ ก็กินหมดนั่นแหละทุกคน เราก็เห็นมันเยอะนะวันนี้ก็เลยจะเอามาแปรรูปเป็นทำแยม แล้วก็เลยจะพาทุกคนมาทำแยมนะจ๊ะวันนี้นะ เดี๋ยววันนี้แม่ก็จะเลือกเม็ดที่ใหญ่ๆเอาไว้กินนะ เอาไว้กินแบบสดๆนะ เม็ดเล็กๆเราก็เอาไปทำแยมนี่ รสชาติเชอรี่ที่นี่จะออกจะเปรี้ยวหวานนะ บางลูกมันก็สีดำๆมันก็จะหวานฉ่ำ แต่ถ้าลูกแดงๆมันก็เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดีนะทุกคน อร่อยมาก เชอรี่อร่อยมาก อืม ราคาก็ถูกด้วย วันนี้เราจะไปทำแยม ทำแยมแปรรูปนะ กินคนเดียวคงกินไม่หมดหรอก พ่อบ้านบอกว่าให้กินให้หมดนะที่รัก ด่ากูอีกแล้ว ว่ากูอ้วนอีกแล้ว สิกินเบิดได้จั่งใดเบิดกิน เห็นว่ากูอ้วนก็สิว่ากูกินหลายเนาะ อือหือ ผัวก็ได้ ซะแม่นเว้าคัก วันนี้เราก็จะทำแยมกันนะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะเลือกไอ้ที่เม็ดมันใหญ่ๆ เราจะเอามากินแบบสดๆนะ เราอันดับแรกเราก็ใส่ถุงมือกันก่อน ใส่ถุงมือเพื่อความสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ อือหือ นี่ แม่จะเอาเม็ดมันออกก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันจะได้ง่าย เวลาเราเอาไปปั่น เวลาเราไปต้มไม่ต้องมากรองหลายที นี่ ดึงเม็ดข้างในมันออก เนื้อฉ่ำมาก อืม กินไปเยอะมากแล้วนะ กินเยอะๆก็ปวดท้องนะทุกคนแบบเนี้ย กินพอประมาณ ถ้าเรากินเยอะๆมันก็จะปวดท้อง เราดึงเม็ดมันออก นี่เห็นไหม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อื้อ ไม่น่ากินสุดๆไปเลย ดึงเม็ดออก ทำอยู่เนี่ย เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทำอยู่ประมาณสองชั่วโมง ทั้งลูกก็ร้องไห้เดินไปดูลูก อืม นี่ ทำออกมาแล้วได้ประมาณครึ่งหม้อ หม้อใหญ่เลยนะนี่ไม่ใช่หม้อเล็กนะ หม้อใหญ่มาก อืม ต่อไปเราก็จะทำการต้มกันเลยนะทุกคน ทำแยมก็ไม่ยากนะ ใส่แค่น้ำแล้วก็น้ำตาลแค่นั้น นี่ แม่จะสูตรของแม่นะ แม่ใส่น้ำให้ท่วม อืม จะปริมาณเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็ใส่น้ำให้ท่วม น้ำตาลเนี่ยเราจะใส่น้อยไว้ก่อน ให้น้ำตาลมันละลายแล้วให้มันเดือดก่อน แล้ว แล้วเราค่อยชิม ชิมว่าเราจะเอาหวานประมาณไหน นี่พอมันเดือดเราก็ชิม ชิมยังไม่ได้รสชาติที่เราต้องการ เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีก ถ้ามันมีฟองขึ้นอย่างนี้ก็ช้อนฟองออก ทำแยมนะ ถ้าเราใส่น้ำตาลน้อยหรือว่าใครไม่ชอบน้ำตาลอ่ะ มันจะทำให้เสียเร็ว เราต้องใส่น้ำตาลให้เยอะสักนิดนึง มันจะได้อยู่ได้นานๆ อืม นี่ช้อนฟองออก พอต้มไปสักพักน้ำมันก็จะงวดแบบนี้นะ เราชิมรสชาติอะไรเรียบร้อยแล้วพอใจแล้วเราก็เอาเครื่องปั่นมาปั่น ปั่นมือ วันนี้แม่จะปั่นมือแบบนี้ปั่นตอนเดือดๆได้ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นแบบโถปั่นต้องรอให้มันเย็นก่อนค่อยเอาไปปั่นไม่งั้นเครื่องปั่นเสียนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อใหม่กันนะ อืม นี่ใช้เครื่องปั่นปั่นให้มันละเอียด ไม่ละเอียดมากก็ได้ ละเอียดมากๆก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะ นี่ปั่นแบบนี้ปั่นให้มันละเอียดเลย ข้นมาก อร่อยมากทุกคนหอม หอมหวานมาก แม่จะชอบหวานหวาน ไม่ชอบ ไม่ชอบกินหวานนะ ก็เลยชอบใส่น้ำตาลเยอะๆ แล้วถ้าทำแยมอ่ะ มันต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ ถ้าเราไม่ใส่เยอะมันก็จะเสียไง อืม แยมมันเนาะ คำว่าแยมมันก็ต้องหวานอยู่แล้วแหละ อืม ตอนที่อยู่เมืองไทยนะทุกคนทำอาหารก็ไม่เป็น รู้สึกว่าทำแยมเนี่ยไปซื้อเขากินเนี่ย รู้สึกว่ามัน โอ้ น่าจะทำยากจังเลย ใส่นู่นใส่นี่ เยอะแยะไปหมด พอมาทำจริงๆ มีแค่สองอย่าง มีน้ำแล้วก็น้ำตาล ทำง่ายมาก ตักใส่ขวดโหลแก้วนะทุกคน สักขวดโหลแก้วจะไม่ทำให้เสียเร็ว นี่ตักใส่ตอนร้อนๆเลย แล้วก็พักไว้ให้มันเย็น แล้วก็เอาเข้าใส่ตู้เย็นในช่องธรรมดานะ นี่แค่นี้เราก็จะได้ทำได้แยมทาขนมปังอร่อยๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า